<laughs> ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปครึ่งเดือนแล้ว ข้าเองก็สามารถเปิดจุดรับพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นได้อีกห้าจุด แต่ก็มาจากการที่ข้ากินโอสถของท่านอาจารย์ อย่างไรก็ตามในตอนนี้นั้น ยาเม็ดเพิ่มพลังฉีและยาฟื้นฟูพลังวิญญาณข้านั้นกินมันไปแทบทั้งหมดแล้ว แต่ก็ไม่สามารถเปิดจุดรับพลังวิญญาณจุดที่เก้าได้เลย โชคดีตลอดครึ่งเดือนที่ข้าอยู่ที่นี่ยังพอมีสัตว์ที่ข้านั้นสามารถล่าเป็นอาหารได้อยู่ และสัตว์พวกนี้นั้นก็ดูเหมือนจะมีพลังวิญญาณไหลเวียนอยู่ในตัวของพวกมันอีกด้วย เฮ้ย แต่ข้านั้นอาจจะกินมากจนเกินไป แน่นท้องไปหมดเลยเนี่ย เหมือนว่าข้าตั้งท้องมาแล้วสิบเดือนเลย เอ๊ะ นั่นใครนะ เจ้านั้นกล้าบุกรุกถ้ำของข้าอย่างนั้นเหรอ ดี ข้าจะให้เจ้าลิ้มลอง พลังของยันอสรพิษเพลิงของข้า หา เจ้าหนู ดูท่าว่าเจ้าคงจะกำลังสนุกสนานกับการเป็นผู้ล่าบนหุบเขาชิงหยุนแห่งนี้สินะ หาบ้านะ นี่มันตัวใหญ่กว่าที่ข้าคิดไว้อีก เสือแถวไหนกันวะเนี่ย นี่ ราชาแห่งหุบเขาชิงหยุนผู้นี้กำลังถามเจ้าอยู่ เจ้าไม่ได้ยินคำถามที่ข้าถามได้อย่างไรกัน ตอบมาสิ อย่าได้กังวลไป สิ่งที่ข้าจะมอบให้เจ้า นั้นมันคือพรอันประเสริฐ แต่ถ้าเกิดมันเป็นคำสาปเจ้าก็ไม่มีทางเลี่ยงมันได้อยู่ดี เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ ข้านั้นยังไม่ได้ทำอะไรเจ้าเลย เฮ้อ ก็ถ้าไม่ใช่เจ้าจะเป็นใครผู้ใดอีกล่ะ ในเขตแดนบริเวณรอบสามสิบลี้แห่งนี้ นี่คือดินแดนของข้า เจ้านั้นกล้าดีอย่างไรถึงได้ล่าสัตว์อสูรพวกนี้ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากราชาเช่นข้า เฮ้ย ก็ไม่ให้ล่า แล้วข้าจะอยู่รอดได้ยังไงกันล่ะ เฮ้อ เถียง ยังเถียงข้าอีก ดูเหมือนว่าเจ้านั้นไม่ต้องการจะมีชีวิตรอด ออกไปจากที่นี่อย่างนั้นสินะ ถ้าเช่นนั้นข้าจะให้โอกาสเจ้า พูดมาเจ้าหนู เจ้าจะแก้ไขปัญหาที่เจ้าสร้างขึ้นมานี้ได้อย่างไร ฮะ แล้วจะให้ข้าทำเช่นไรล่ะ ข้ากินทุกอย่างไปหมดแล้วนี่ เจ้าต้องการให้ข้าขายมันออกมาให้หมดไหมล่ะ เฮ้ย ถ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าก็ส่งโอสถพลังวิญญาณทั้งหมดที่เจ้ามีมาให้กับข้า ข้าจะถือว่าเรื่องนี้จบลง แต่ถ้าหากว่าเจ้ากล้าปฏิเสธแล้วก็ สถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นหลุมฝังศพของเจ้า เจ้าหนู เออ ถึงจะพูดเช่นนั้นก็เถอะ แต่ว่าข้านั้นใช้ยาพวกนั้นไปหมดแล้วนี่ ถ้าหากข้ายังมียาอยู่ ข้าคงไม่ล่าพวกสัตว์พวกนั้นเพื่อเพิ่มพลังวิญญาณของข้าหรอกนะ เฮ้ย ถ้างั้นก็ส่งหินแห่งพลังวิญญาณมา ฮะ หินแห่งพลังวิญญาณอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่มีของเช่นนั้นหรอก เฮ้ย ไอ้นั่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ดูเหมือนว่าเจ้าไม่มีอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ เจ้าอยากจะตายจริงๆมากนักใช่ไหม เฮ้ย ก็ข้าไม่มีจริงๆนี่ แล้วในถุงเก็บของของเจ้ามีอะไรบ้างล่ะ ก็มีพวกเหล่ายันต่างๆ แล้วก็เครื่องรางกับยารักษาอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆมั้งนะ เฮ้ย เจ้าหนู ดูท่าว่าเจ้าจะไม่ได้เรื่องเลย ถ้าเช่นนั้นก็ส่งยารักษาของเจ้ามาให้ข้าซะ แล้วข้านั้นจะปล่อยผ่านเรื่องที่เจ้าได้ทำมันลงไป เอ๊ะ ว่าแต่ว่าทำไมเจ้าถึงต้องการยารักษาอาการบาดเจ็บล่ะฮึไม่ใช่เรื่องของเจ้า รีบส่งยามาให้ข้าซะ อ้าย ก็ได้ก็ได้ ข้าว่าเรื่องนี้มันดูชักแปลกๆแฮะ เอานี่ เจ้าราชา ยารักษาอาการบาดเจ็บของเจ้าเนี่ยเออฮะแล้วจะโยนมันขึ้นฟ้าทำไมล่ะนั่น เฮ้ย <laughs> เจ้าเสือน้อย ดูท่าว่าเจ้าจะได้รับอาการบาดเจ็บมาอย่างนั้นสินะ สิ่งที่ข้าคิดไว้ต้องไม่ผิดอย่างแน่นอนย่า <laughs> เอาละเจ้าเสือข้านั้นกำลังต้องการเนื้อมาเป็นอาหารมื้อต่อไปพอดีเลย เอ๊ะบ้านะ อะไรหนักๆเนี่ย พลังป้องกันทางวิญญาณ เอ๊ะ หายไปแล้ว ตอนนี้ข้าไม่รู้สึกว่าเฮ้อเจ้าหนู เจ้าการเล่นสกปรกกับราชาผู้นี้อย่างนั้นเหรอ เอ๊ะเจ้าเจ้าเนี่ยใจเย็นก่อนสิ แย่แล้ว เมื่อกี้ข้าเสียสมาธิในการโจมตีไป เฮ้อไม่ทันหรอก สายไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะยอมรับความพ่ายแพ้หรอกนะย่าเอาคมดาบข้าไปกิน เอ๋เจ้าเสือตัวนี้มันไม่ต่างจากเสือกระดาษเลยจริงๆ ใจเย็นไว้ก่อนตราบใดที่ข้าตั้งใจข้าคิดว่าข้าสามารถฆ่าเสือตัวนี้ได้อย่างแน่นอน เฮ้ยไอเด็กนี่เจ้าเล่ห์นักนะข้าจะฆ่าเจ้าตายซะเถอะ เฮ้ยถึงจะพูดเช่นนั้นก็เถอะแต่ว่าคำพูดของเจ้าเสือตัวนี้มันก็น่าขนลุกเสียจริง เออเออ เฮ้ยนี่เจ้าหนูเจ้าทำอะไรอย่างนั้นเหรอถ้าเจ้าไม่ยอมหยุดเราทั้งคู่ต้องจบลงด้วยการสูญเสียทุกฝ่ายนะ ข้าไม่สนละข้าจะฆ่าเจ้าไม่ว่าข้าต้องใช้เครื่องรางทั้งหมดที่ข้ามีก็ตามมาเข้ามาสิอย่างน้อยๆก็ไม่ตายวะ เออเออก็คือว่าใจเย็นๆก่อนสิเราสามารถคุยกันได้นะเอ๊ะเอ๊ะทำไมกันล่ะทำไมเจ้าเสือตัวนี้มันดูแปลกๆไป นั่นใครนะออกมาซะ เอ๊ะไม่มีการตอบรับอย่างนั้นเหรอเฮ้ย นี่ข้าบอกให้ออกมาไงไม่ออกมานักใช่ไหมดีรอข้าก่อนเถอะรอรอนะรอตรงนั้นเดี๋ยวข้าเข้าไปหาเจ้าเอง เออนี่ช้าก่อนสิข้าอยู่ข้างหลังของเจ้านี่ไงเออหาบ้านะทำไมข้าถึงไม่ได้ยินเสียงเจ้าเคลื่อนไหวเลยล่ะหรือว่าเจ้าเป็นผีกัน เฮ้ย ถอยมาก่อน ตัวอะไรวะนั่นปปผีในร่างโลลี่น้อยอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ ข้ายังเห็นรูปร่างนางอยู่ หรือว่านางจะเป็นยอดฝีมือในถ้ำแห่งนี้งั้นเหรอ การเคลื่อนไหวเมื่อครู่นั่น ข้านั้นไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยด้วยซ้ำ นางต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน เออ ตัวข้านั้นมีนามว่าหยี่ยี่บบข้าไม่ได้ถามชื่อเจ้า หุบปากซะ ว่าแต่ว่าแรกๆเจ้านั้นเป็นผีหรือคนเอาให้แน่ ข้ามียันนะ ข้ามียันปราบผี อย่าเข้ามา นั่นเงียบ เงียบทำไมล่ะ พูดมาสิ เออเอ๋อะไรกัน เมื่อกี้เจ้าบอกให้ข้าหุบปากไม่ใช่หรืออย่างไรกัน เฮ้ย งั้นก็เจ้านั้นพูดมาได้แล้ว ไม่งั้นข้าจะฆ่าเจ้าด้วยยันนี่นะ ก็ได้ก็ได้ เจ้าใจเย็นๆก่อน เจ้านั้นเคยได้ยินเรื่องเล่า ที่บอกว่ามีผีช่วยเสือล่าอยู่หรือไม่ล่ะ หา เรื่องอะไรเนี่ย ข้าก็เพิ่งได้ยินเจ้าพูดมา ก็คนแรกนี่ละ โอ้เอาดีๆนะ ข้าจะรอดไหมเนี่ย เหล่าสัตว์ร้ายที่เป็นผู้ฝึกฝนพลังปีศาจนั้นจะสามารถปลุกความสามารถของสัตว์อสูรได้เมื่อพวกมันโตขึ้น ซึ่งจะทำให้พวกเขานั้น สามารถเปลี่ยนวิญญาณของผู้ที่เพิ่งจากไปให้กลายเป็นผีได้ เออหา นี่มันเรื่องบ้า อะไรกันอีกแล้วเนี่ย ถ้างั้นเจ้าก็เป็นผีอย่างนั้นสินะ ไม่ใช่หรอก โดยทั่วไปแล้ว ผีนั้นจะถูกควบคุมโดยผู้ปลูกฝังพลังปีศาจที่พวกเขาเปลี่ยนวิญญาณของคนที่จากไปนั้นขึ้นมา เหล่าภูตผีที่ถูกปลุกขึ้นนั้นจะไม่มีความรู้สึกหรือความนึกคิดอย่างอิสระเช่นข้า นอกเหนือจากความจริงที่ว่าข้านั้นไม่มีร่างกาย อย่างอื่นที่คนทั่วไปที่มีชีวิตมีอยู่นั้นข้าก็มีเหมือนกับพวกเขาทุกอย่าง เอ่อเดี๋ยวก่อนสิ แล้วเจ้าจะจะทำอะไรล่ะนั่นน่ะ ก็ทำให้เจ้าเห็นไงว่าข้านั้นก็เหมือนกับคนทั่วไป แค่ไม่มีร่างกาย ก็เท่านั้นเอง <laughs> พอ พอเลย ข้ารู้แล้ว